ต่อยแม่
ตอนนี้มือไม้สั่นมากๆเลยค่ะ น่าจะน็อกน้ำตาลแล้วแหละมองดูแล้ว เพราะว่านี่เที่ยงครึ่งแล้ว จริงๆแล้วปุ๊ต้องเจาะตั้งแต่ 11 โมง ขอใส่แว่นก่อนเลย คือมีความรู้สึกเหมือนเหงื่อแตกแล้วอะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยเวลาเจาะมานานมาก
ข้าวสารอาหารแห้ง
เดี๋ยวรอกอฮอแห้งแป๊บนึง หิวด้วยแหละ ตอนนี้เตรียมน้ำหวานไว้ข้างๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดน้ำตาลต่ำกว่า70ปุ๊ก็คงต้องกินน้ำหวานช่วย
ทองแดงมีทองแดงก็ทองมี ทำไมไม่ขายคลิปกันเอง
นั่นไงว่าแล้ว63ปะปูมีความรู้สึกว่าแบบ
ทำไมไม่ขายทำไมกลัวคนเหลือ
มัน เหงื่อแตกอะ ไม่ไหวไม่ไหวจะเป็นลมอะ คือเมื่อเช้ากินน้อยด้วยขนมไม่ได้กินเลยอะ
เจอเขาไปอีกแล้ว อยากเป็นค้อนว่ะ มาเลยค้อนหน้า
ขอกินนิดนึง พอมีความรู้สึกเหมือนมันจะเป็นลม
จากกับให้เลือกสัก 20เอาให้ตายไปเลย
ถ้ากินน้ำหวานเดี๋ยวก็ดีขึ้น
นะ มาดีมาดีให้มาดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะต่อยวัวจะต่อยวัว มันไปดูดเธอมันไปดูดเธอจะต่อยวัว ได้ตาย ไปต่อยไปดิต่อย
ก็ชงแบบไม่ได้หวานมากนะคะ
แล้ว
ยอดเท่าไหร่คะ
ไม่ได้เสียเงินครับเอกสารครับ
โอเค มีความรู้สึกเหมือนมือไม้สั่นหมดเลยอะ
มี ดีมาดีมาดี มันโดนซ้อมจนเตะแล้วอีหนาตายแล้ว
เดี๋ยวต้องรอสักพักแหละกินน้ำหวานไปเดี๋ยวน่าจะดีขึ้น
อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับ เออตายเลยคุณพิมพ์ตายเลยเออ แต่ถ้าหมอไม่อยู่ตายไปแล้วป่าวะ อ่ะเกิดได้ใช่ไหมโอเค เอามาดิเอาดิ เอามาดิเอามาดิ
ตอนนี้อะไรกินได้กินก่อน
เออ ไอ้โง่
ธัญพืชอบแห้ง
I want to say เอา
แบบไม่มีน้ำตาล
เอา
ธรรมชาติมากๆอ่ะ
มันอยู่ใกล้วัวพอดี เนี่ยแม่งไปแล้วไปทั้งวัวไปทั้งคน
ตอนนี้แม่กำลังรอฉีดวัคซีนแอสตราอยู่นะคะที่วัดบ้านขอม
อะไรกูเตะเบียร์มาแล้ว ที
พอดีน้องพาไปฉีด
กูจะเตะวัวไปเบียร์
ได้คิว400กว่าเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ เรียกไปวัดความดันแล้วเมื่อกี้โทรคุยกัน
อ้าว อยากเดือดร้อนป่านนี้ไหม อุ้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวประมาณบ่าย 3นะคะปุ๊จะออกไปตลาดนัดมุกมณี
วาร์ปเลย
เอาชุดตรวจโควิดไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนอยากได้
เออโอ้
จริงๆวันนี้ปุ๊ก็
ทำไม ชิปเฮดก็หนีได้เนี่ย
อยากไปฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าเรามีโรคเบาหวานเขาให้ฉีดเฉพาะผู้สูงอายุกับ7โรคร้าย แต่พอดีเมื่อคืนอ่ะ ปุ๊นอนน้อย ก็เลยไม่กล้าไปฉีด นอนแค่5 ชั่วโมงกลัวว่า
เดี๋ยวก็มีข้อเสีย
การที่เราพักผ่อนมันจะไม่เพียงพอ ก็เลือกที่จะไปฉีดวันจันทร์ที่วัดพันท้ายนะคะ
เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะยอมให้ฉีดหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาถาม คือเหมือนให้ฉีดแค่ในพื้นที่อ่ะ
เอาครับ คุณอยู่สายกาตา
แต่ว่าวันจันทร์ครูจะลองไปดูว่าเขาจะให้ไหม
เออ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 
เพราะว่าวัดพันท้าย
เฮ้ย
เราอยู่ข้อกระบือมันก็น่าที่จะได้เนาะ
อืมเดี๋ยว
เรามีโรคเบาหวานด้วย
ทำไมอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ซวยก่อนอ่ะ
ทำไมถึง
มัน เหงื่อแตกพักๆๆเลยอ่ะแล้ว
ทำไมถึงจบ สั่นอุ้ยจอสั่นจอสั่นเป็นไรวะอุ้ยความเครียด 70 แล้วอ่ะ
มีความรู้สึกเหมือน มันจะสั่นๆอ่ะ แต่คิดว่าอีกประมาณ10 นาทีน่าจะดีขึ้นเพราะว่าได้น้ำหวานไปแก้วหนึ่ง
ไม่เหรอเออว่ะเฮ้ยกูตายเอาตรงเลยกูตายแล้วเจอกัน กูอยู่ตรงฟาร์มวัวไม่มีน้ำอ่ะ เออตายแล้วคือไหนรอตายแล้วกันไม่ทันหรอกเหลือ20แล้วเลย
เวลากินน้อยก็อย่างเงี้ย ล็อกน้ำตาล
ไปเลย
เหลือ60กว่า
ตายอย่างกูเลย เออทำเลยตาย ลาก่อน
ไม่ได้
แหละ
ปิดได้ละ เรียบร้อย
เออ
อันนี้มะเขือเทศเชื่อม
นี่อะไรวะ ผมเครียดตายครับโทษที
เวลาน้ำตาลต่ำก็จะอย่างเงี้ย มีอะไรก็กิน
ทำไมความเครียดมันเพิ่มเร็วจัง
กินดัก
ไอ้แต่ไปโดนต่อยเยอะไปเลย แบบ
ต่อด้วยขนมปังค่ะ
เริ่มเกมมากูขึ้น
ขนมปังกรอบ
เอาแถวนั้น500ก็เลยเหลือ10อ้าวเหี้ย อะไรไม่อะไร เมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ย ว่าเมื่อวานได้อย่างหายไอ้สภาเขาไปเดินล่มเลยไอ้เหี้ยคนโดดไม่ได้เลยครับ เว้ยไอ้เหี้ยใครได้บอกหูทิศซ้ายวะ ยังไม่เต็มเว้ย คนนี้โดดล่มเขาคนนี้โดดล่มไอ้มันโดดลงมาเลยอ่ะ
ลืมบันทึก
ไม่ต้องบอกว่ากด F เพื่อกลางร่มไอ้เหี้ยกด F ไอ้แม่งร่วง
63ต่ำมากๆเพราะจริงๆแล้วสมควรไม่ควรต่ำกว่า70อ่ะ
เราค่อยไปแล้วก็โรงพยาบาลอยู่ไกลตายก็ตายเสียตังค์ อุ้ย กูก็เล่นได้ปกติ
เฮ้ย มีหน้าละมือไม้สั่นปูรู้ตัวล่วงหน้าเลยแหละว่าน้ำตาลปูต่ำ ก่อนที่จะอาบน้ำก็มีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยจะมีแรง อดเยอะก็จะเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเรากินยาหลังอาหารไปด้วยไง
ไม่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ตอนนี้กินกระหน่ำ
เอ้า เอากูเก็บฟักทองได้ด้วย เอ้าแต่กูไม่เห็นฟักทองแต่กูเก็บฟักทองได้
เดี๋ยวทำแกงบวชฟักทองกินดีกว่า อยากกินมากเพื่อนซื้อฟักทองมาให้นานมากแล้วอยู่ในตู้เย็น
เอ้าทำไมกูไม่เห็นฟักทองวะ
พอน็อกน้ำตาลแล้วก็จะกิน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 
ไปพักเฟซเราอะ
เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้าน้ำตาลสูง เป็นอย่างเงี้ย แปลกใจตัวเองมาก